สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของทางราชมงคลพระนครของเรากันได้เลยนะคะผ่านทางช่อง YouTube ของเราค่ะที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจของทางราชมงคลพระนครที่เรามีมาฝากกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาที่ได้มีการคิดค้นนะคะประดิษฐ์รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบเดินตามเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังในประเทศไทยของเรานะคะมีผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะเกิดจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าพาร์กินสันค่ะในอัตราผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน คนต่อประชากร หนึ่งล้านคนเลยนะคะและเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถูกไหมคะก็เลยต้องมีความจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะช่วยคอยอำนวยความสะดวกสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเข็นคนพิการนะคะแล้วก็ต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย และที่สำคัญนะคะรถเข็นคนพิการหรือว่าการ ซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะคะราคาก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวเองและสาเหตุหลักๆเช่นนี้เองค่ะทำให้นักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะในหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของทางราชมงคลพระนครเราค่ะซึ่งก็ได้แก่นายสุกฤตชไม้กลางนะคะนายอิสราจันทปัญญาค่ะน้องๆทั้งสองคนนี้นะคะมีแนวคิดในการออกแบบรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบเดินตามสำหรับการควบคุมระยะไกลนะคะเรียกได้ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกและก็ลดภาระให้กับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยด้วยในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงนะคะเพราะว่าการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการไปหาหมอหรือว่าจะเป็นการอาบน้ำการทำอะไรก็ตามนะคะการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยเหมือนกันซึ่งในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลหรือว่าสถานดูแลผู้ป่วยเราไม่จำเป็นต้องใช้รถไม่ต้องใช้แรงในการเข็นรถเลยนะคะแล้วก็ช่วยให้ผู้ที่ดูแลเนี่ยมีความสะดวกแล้วก็มีความสบายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวมากอาจจะทำให้เคลื่อนย้ายลำบากนะคะสำหรับการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาค่ะน้องๆนะคะก็มีดอกเตอร์วิชยาอุปภัยนะคะและอาจารย์ไกลศักดิ์โพธิ์ทองคำเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการค่ะ โดยน้องอิสรานะคะก็บอกว่าการออกแบบรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีจุดมุ่งหมายนะคะเพื่อใช้ในสถานพยาบาลที่จำเป็นสำหรับการดูแลผู้ป่วยนะคะเพื่อเป็นการลดภาระของเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะเนื่องจากว่าข้อจำกัดของรถเข็นทั่วๆไปแล้วนะคะเราต้องใช้แรงคนในการเข็นไปถูกไหมคะหรือว่าตัวของผู้ป่วยเองเนี่ยถ้าพอมีกำลังมืออยู่นะคะก็อาจจะต้องใช้แรงมือในการออกแรงผลักล้อออกไปเพื่อเป็นการบังคับทิศทางเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายต่างๆถูกไหมคะส่วนรถเข็นไฟฟ้าเนี่ยสะดวกสบายก็จริงนะคะแต่ว่าราคาตามท้องตลาดก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวแล้วก็การใช้งานค่อนข้างจะยากไม่ตรงกับความต้องการที่ใช้งานอย่างแท้จริงค่ะสำหรับรถเข็นผู้ป่วยนะคะจะทำงานเป็นระบบควบคุมแบบอัตโนมัติเลยส่วนโครงสร้างของตัวรถค่ะก็จะเป็นความกว้างนะคะขนาด ห้าร้อย มิลลิเมตรค่ะแล้วก็ยาว หกร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตรสูงถึง สามร้อยห้า มิลลิเมตรด้วยกันค่ะรูปแบบของการขับเคลื่อนนะคะก็จะเป็นสองล้ออิสระต่อกันน้ำหนักตัวรถรวมแล้วนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมใช้แหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะจำนวน สอง ก้อนด้วยกัน ซึ่งการทดลองค่ะน้องๆก็ได้ทำการทดสอบการเก็บข้อมูลนะคะก็คือการทดสอบการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงการทดสอบการเลี้ยวหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะการทดสอบการเคลื่อนที่ขึ้นทางลาดชันนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยที่ต้องใช้รถเข็นเนี่ยจำเป็นต้องเคลื่อนที่ผ่านทางลาดชันกันเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็การทดสอบการเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆซึ่งจากการทดสอบการทำงานนะคะก็พบว่ารถเข็นผู้ป่วยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ขึ้นทางลาดชันได้ถึง สิบเจ็ด องศาและก็ข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุดถึง สาม เซนติเมตรด้วยกันมีระยะการควบคุมไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรค่ะและยังสามารถรับน้ำหนักตัวของผู้ป่วยได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะแน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยผู้ดูแลต้องใช้แรงคนกี่แรงคะในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแต่ละคนไม่ว่าออกจะเป็นการพลิกตัวหรือว่าจะเป็นการพาไปโรงพยาบาลนะคะหากว่าได้เจ้ารถเข็นอันนี้เข้ามานะคะก็จะช่วยประหยัดแรงคนนะคะในการที่จะดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นซึ่งผลการสรุปการทดสอบนะคะก็ปรากฏว่ารถเข็นผู้ป่วยสามารถเดินตามได้ดีค่ะการเคลื่อนที่ทางตรงของรถเข็นผู้ป่วยในระยะ สิบ เมตรใช้เวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นความเร็วของคนเดินและรถเข็นนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด เมตรต่อวินาทีแล้วก็สามารถหยุดรถเข็นโดยผู้เดินนำเพียงลดความเร็วในการเดินจนรถหยุดนิ่งค่ะ ด้านของดอกเตอร์วิชานะคะ ก็ได้กล่าวนะคะว่ารถเข็นผู้ป่วยนี้เป็นตัวต้นแบบนะคะ ที่จะต้องมีการพัฒนาให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น มีความทันสมัย มีความแม่นยำ แล้วก็รองรับการใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งในอนาคตนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงตัวรถเข็นให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการนำคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรมหรือว่าคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะคะ มาใช้ควบคุมแทนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ใช้ในการทดสอบค่ะ และจะสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถของรถเข็นให้สามารถสร้างแผนที่แล้วก็มีระบบการนำทางด้วยตัวเองนะคะ พร้อมทั้งนำระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เข้ามาช่วยในการควบคุมการสั่งการ เพื่อที่จะให้รถเข็นเดินทางไปในจุดต่างๆที่ต้องการได้ โดยที่จะไม่ต้องอาศัยผู้นำเดินทางนะคะ หรือว่าผู้ดูแลนะคะ ผู้ป่วยก็สามารถที่จะกดแล้วก็เดินไปยังจุดต่างๆได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งทางด้านของอาจารย์เองนะคะ ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องๆนักศึกษากระตือรือร้นที่จะนำความรู้ที่ได้เรียนในห้องเรียนนะคะ ที่ทำการสอนไปนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆค่ะ และเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะคะ นักศึกษาก็ยังสามารถที่จะนำทฤษฎีจากการคิดค้นตรงนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย สมกับการเป็นนักวิศวกรอุตสาหกรรมมืออาชีพ ตามปณิธานในการผลิตบัณฑิตของหลักสูตรด้วยซึ่งอาจารย์เองนะคะ ก็มีการสอนนักศึกษาอยู่ตลอดเลยนะคะว่าทำแล้วไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ความรู้จากความไม่สำเร็จ เพื่อที่จะนำความไม่สำเร็จเหล่านั้นนำไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป อีกทั้งวันนี้ที่เรียนได้อะไรจากที่นี่ แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรในอนาคตนะคะ อาจารย์ก็ดีใจที่สิ่งที่สอนทำให้นักศึกษามองเห็นอนาคตของตัวเขาเอง วิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนไปจากที่นี้ค่ะ ก็เหมือนกับอาวุธนะคะ ที่ติดตัวเด็กๆนักศึกษาของเราสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้เมื่อจบการศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังรายการของเราแล้ว รู้สึกมีความสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเจ้ารถเข็นชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของทางราชมงคลพระนครนะคะ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หก หก สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครของเราที่ฝนนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ฝากช่องทางในการติดตามด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนักจัดรายการของเราทุกๆท่านด้วย ติดตามกันได้ค่ะที่ช่อง YouTube RMUTP Live นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ